ฮัลโหลฮัลโหลขอเงินหน่อยโอ้ขอบคุณนะ คุณด้วยครับคุณด้วยครับอย่ามาโม้แกจะไม่มีเงินได้ไงแกใส่ชุดสูทอยู่ ไอ้แกงนกพิราบ โอ้ไปไปต่อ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  ฮัลโหลกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ joajie channel วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเป็นขอทานมาดูกันเลยว่าเกมขอทานนะคะเขาจะทำมาเหมือนแค่ไหนนะคะ ตื่นตื่นโอ้โอ้เกมมีชีวิตอยู่ฉันเป็นห่วงแทบแย่เลยกับซวยแล้วไหมล่ะฮะยังไงนะแกจำไม่ได้เลยใช่ไหมฉันคือข่าวข่าวรถรถเข็นเพื่อนสนิทของแกไงฉันเคยเป็นเพื่อนสนิทกับแกนะจนกระทั่งมีคนเปลี่ยนให้ฉันเป็นรถคันนี้เนี่ยนะโดยเฉพาะสมองของแกเนี่ยเขาตัดทิ้งไปครึ่งหนึ่งเลยดังนั้นถือซะว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่และฉันจะเป็นคนสอนให้ทั้งหมดนะเอาละง่ายๆเลยนะสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็แค่กินแล้วก็ดื่มนะโดยที่เราจะหาอาหารได้เนี่ยก็คือตามเศษขยะในถังขยะพวกนี้แหละดูว่ามีอะไรกินได้บ้างโอ้โหนี่คือเตียงของฉันสินะมาดูอาหารกันดีกว่านะเออโอ้ไม่เห็นจะมีอ่ะโอ้ยมีแต่ขยะ โอ้เกมนี่มันยังไงกันนะ โอ้ขนมปังหนึ่งอันที่บูดแล้วแต่ฉันก็ต้องกินเข้าไปนะ ว้าวไหนไหนไม่มีอาหารให้ฉันก็เตะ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 แค่นี้เหรอ เด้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 โอ้ยว้าวมีผักตกอยู่หนึ่งชิ้นเอาหายไปไหนแล้วล่ะฮะฉันเผลอเตะผักฉันต้องกินผักชิ้นโอ้ my god มันคือแอปเปิลที่แบบมีคนกินแล้วเหลือไว้แต่เศษอ่ะอ้ามงำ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 อ่าสงสัยต้องกินน้ำหน่อยละนายดูเหมือนจะตายเลยล่ะ พาเราไปไหนนะเตะเตะเออมันต้องอย่างนี้สิ อ๋อ อ่ะเก็บขยะหน่อย อะไรที่มีคุณค่าเราต้องเก็บเอาไว้เผื่อเราจะเอาไปขายต่อนะโอ้ดูสิอ้าวมีอะไรให้ฉันบ้างนะอ้าวไม่มีอะไรสินะคอแห้งจะตายอยู่แล้ว ฉันมีเครื่องดื่มอยู่ในตัวฉันตลอดเวลาฉันไม่สามารถดื่มได้ตอนนี้ฉันเป็นรถเข็นได้แกหวังอะไรจากฉันฉันจะไม่ปล่อยให้แกตายหรอกนะอ่ะเอาไปเลยรับไปนี่เหรออ่าเรียบร้อยแล้วนะอ่าเราไปกันต่อเลยดีไหมฉันอยากได้ร่างของฉันคืนมาเออ และสมองของแกด้วยนะที่จริงแกเป็นคนเก่งแต่แกสูญเสียสมองของแกไปแค่นั้นเองแกเป็นยอดนกพิราบฮะรังนกของแกพังมีคนมาขโมยนกไปนะอ๋อใครมันมีแก๊งขอทานที่ชื่อว่าแก๊งแมลงแก๊งแมลงเนี่ยมันมาขโมยของเราไปเนี่ยเราต้องทำยังไงกับมันดีนะฮะจัดการมันเซฉันมีสายลับที่พอจะบอกได้นะว่าแก๊งแมลงมันอยู่ที่ไหนนะ อู้นี่ชนแม่งเลย ปึ้งอ้าวตายเหรอแล้วแล้วคำแนะนำของคาร์ลคืออะไรนะอ๋อเขาให้เราไปทางนั้นโอเค โอ้ไปไปต่อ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 เรานั่งรถเข็นกันสนุกดีนะ อ้าวลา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 อึบอึบโอ้ถึงแล้วโอ้ นายคือใครนะนี่แหละไอ้หน้าแมลงเฮ้ยอยู่ของนั้นเลยนะมองไปทางอื่นฉันก็จะไม่มองหน้าแกเหมือนกันก็ง่ายดีนี่คุยกับนายแล้วฉันประสาทเสียตลอดเลยรู้ไหมไอ้ตัวนกพิราบที่ถูกขโมยไปคนอื่นเขารู้กันทั้งเมืองเลยนะจ่ายฉันมาสิบเหรียญแล้วกันนะแล้วฉันจะบอกความจริงให้ไอ้ชั่วฉันไม่ใช่ไอ้ชั่วฉันไม่ขอทานเอามาสิบเหรียญฮะ อ๋อ อ่า ว่าแล้วว่าวันนี้มันต้องมาถึง ก่อนฉันเคยทำช่อง YouTube นะ กด subscribe หน่อย แล้วก็ขอเงินฉันด้วยนะไอ้ยาโอ้อ้าวว่าแล้ว อุ้ยอุ้ย ว้าว ว้าว ได้มาเท่าไหร่เนี่ย โอ้ ศูนย์จุดเก้าสี่ ฮัลโหล ฮัลโหล ขอเงินหน่อยโอ้ขอบคุณนะ โอ้ได้ด้วยได้ด้วยอย่าอย่าเพิ่งไปสิเจ้าเจ้าเจ้าเออขอเงินหน่อยเออขอบคุณนะ ให้เงินแล้วก็ฝากกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับโอ้พ่อหนุ่มขอเงินหน่อย อ่าใจบุญสุนทานอ้ยามาเป็นกลุ่ม ไม่ให้เงินเหรอไอ้งกนี่ขอเงินหน่อยโอ้ขอเงินหน่อยครับอ๋อโอ้คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงอ๋อ ขอบคุณครับโอ้กระพึ่งทางแล้วขอบคุณครับคุณด้วยครับคุณด้วยครับอย่ามาโม้แกจะไม่มีเงินได้ไงแกใส่ชุดสูทอยู่เฮ้ยอย่ามายุ่งกับผู้หญิงคนนี้นะ เพราะทำไมฉันกะจะช่วยแกสุดท้ายขอแค่สักเหรียญไม่ได้หรือไงนะอ้านายแล้วกันนะคนสุดท้ายขอเงินหน่อยครับ เอออุ้ยแกมอบนิ้วกลางให้ฉันเหรอไอ้บ้าเอ้ย ย่าได้แล้วเย้มาตามหานกพิราบของเรากันดีกว่าปลื้มที่ได้ทำธุรกิจกับนายนะเจ้าแมลงโครหนึ่งเนี่ยถูกขังอยู่นายต้องรีบไปหาเขาแล้วล่ะ หนีต่อยสักทีงกนักงกนักงกอุ้ยแล้วดูตัวมันดิ <laughs> โอ้อันนี้น่าจะดีนะนานขายล้อรถวัสันยังไงดีนะเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งกลัวฉันไม่ได้เอาอันตรายอะไรมาให้เลยนะอาชาไอ้หน้าแมลงเจอว้าว ลบไปค่ะ อาราราราโอ้ ว้ายคุณตำรวจใหญ่อย่ามาจับฉันเหรอบาย โอ้เออเปรี้ยวเลยโดนตำรวจจับเปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ดไม่ได้เรามีนกพิราบที่ต้องตามหาดึกแล้วนะไม่มีคนขวางเลยฉันชอบเดินทางตอนกลางคืนจังเลยนะกลางคืนนั่นไงว้าวว้าวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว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  ไอ้แกนกพิราบ แก อ้าว ทำไมฉันอ่อนงั้นอ่ะเฮ้ย เอาห้ามชนคนนะเพราะว่าถ้าชนคนเนี่ยเดี๋ยวตำรวจมันมาเลยนั่นเนี่ยเดี๋ยวตำรวจมาแล้วเนี่ยวู้ถนนแล้วไงใครแคร์ไปละจ้า รถเราผ่าไฟแดงไม่ได้เป็นไรเนาะ คุณตำรวจฉันเป็นคนเรียบร้อยนะคุณตำรวจไม่จับฉันหรอกไม่จับไม่จับโอ้ถ้าฉันยืนเฉยๆเขาก็จะไม่ทำอะไรฉันหาตั้งนานอยู่นี่นี่เองสวัสดีนาแมลงทำอะไรหายเหรอใช่เจ้านกตัวนี้หรือเปล่านะเพราะว่ามันมีนกอยู่แค่ตัวนี้แหละ <laughs> เฮ้ยอย่าไปยอม เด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 ยังไงอะครับ อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะ เว้ยอุ๊ย อะคือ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 โดนไปดิครับโดนไปดิครับ เจ้านกน้อยกลับมาหาพ่อมาจะมาจ้า แต่มันดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะเราควรจะไปหาเจ้าแม่นกพิราบดีกว่าเผื่อเขาจะช่วยเช็คอาการของมันได้นะปล่อยนกมาเดี๋ยวนี้นะเทคนิคที่ได้รับต่อจากรุ่นสู่รุ่นโดยการขว้างนก เจ้านกไปเถอะ อ้อนั่น นี่ป้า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  รับนี้นี่เฮ้ย ลุงลังนี่แกไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมแม่นางนกพิราบเลยนะไม่ว่าเจ้านกเนี่ยจะเป็นอะไรมาเนี่ยนะหลอนสามารถที่จะช่วยได้หมดระหว่างนี้ฉันคงต้องมีคุยขยะกันบ้างนะ โอ้โห ไอ้นกแก สุดยอดเลย นั่นอ่าน้ำส้มอ่าขนมปังหมดอายุอีกหนึ่งว่าเธอน่าจะอยู่ในสวนนี้นะอู้ อย่ามายุ่งกับฉันเหรอขอเงินหน่อยอ้าวไม่ให้เหรอขอเงินหน่อย
What do you want from me?
เงินไงฉันต้องการเงินบ้าเอ้ยถือมาขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเหรอนั่นไงฉันเจอแล้ว ว้าวโดนไปสิ วู้ วู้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  วู้ว้าวไปนี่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  ว้าวโอ้โดนโดน อย่าให้มันมากไปนะฉันนึกว่า ในแก๊งขอทานก็มีดราม่านะเย้ วู้วู้ ฉันยังหาผู้หญิงคนนั้นไม่เจอเลยนะ อุ้ยโอ้โหนี่มันแก๊งแมลงนี่นะทำไมมันดูน่ากลัวจังมีทั้งลายตะขาบแมลงผีเสื้อมีลายมด โอ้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 ต่อยต่อยต่อยโอ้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  เอิ่มกากาโอ้ไม่เจอนานเลยนะนกพิราบฉันบอกข่าวฉันหมดแล้วแหละไหนขอฉันดูนกของเธอหน่อยสิโอ้เคยตัวใหญ่กว่านี้แต่ก็ตัวเล็กลงเยอะเลยนะฉันไม่ได้หมายถึงตัวนะฉันหมายถึงจิตใจของมันเล็กและสั่นเกลือต้องห่างจากทั้งครอบครัวและนายของมันเองถูกจับเป็นตัวประกันแต่ยังไงก็ตามถ้าได้รับการพักผ่อนและดูแลที่เพียงพอจิตใจก็จะกลับมาแข็งแกร่งและฟื้นฟูอีกครั้งวิธีเดียวที่ทำให้เจ้านกพิราบตัวน้อยเนี่ยแข็งแรงขึ้นจะต้องมีหลายๆตัวแต่ฉันแนะนำมากกว่านี้ไม่ได้เพราะฉันก็รู้แค่เรื่องนกนะฉันไม่รู้วิธีการจับนกมาเพิ่ม <laughs> แต่ฉันมีเพื่อนที่พอจะช่วยได้เดี๋ยวจะปักหมุดไว้บนแมปให้นะฉันจะส่งเพื่อนของฉันเนี่ยนะไปช่วยสำรวจหานกของเธอให้นะไปดีฟ้าสีฟ้าเนี่ยคือตำรวจนะ ไหนเราต้องไปไหนนะโอ้เราต้องไปที่สวนแห่งนี้สินะอ่าไม่ไกลมากเท่าไหร่นะ ถึงแล้ว อะไรนะ ดูเหมือนอันนี้ฉันน่าจะเก็บไว้กินได้นะ ป่ะ ลุยกันต่อ เอาล่ะ ฮู้ เอาตะขอไปเกี่ยวก้นแกไหมล่ะฮะพวกบ้าฉันเป็นคนที่สติไม่ค่อยดีนะเป็นตัวตลกที่มีตะขอที่มือนะฉันมีปัญหาทางจิตนิดหน่อยฉันขอโทษด้วยนะอืม มาทำส่งของให้ฉันหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาแลกของฟรีกันฮะฝากฉันไปส่งอะไรนะเออเอ่มโห บ้าเอ้ย
Have a good feeling about this.
สำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูอีกหนึ่งคลิปแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะฝากกด subscribe ให้ด้วยกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนละเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ถ้าชอบหรือถูกใจคอนเทนต์ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิด notification สำหรับคอนเทนต์ใหม่ๆที่จะอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆค่ะ